หลายคนอาจเข้าใจว่า การทำบุญใหญ่ ต้องไปวัด ต้องใส่บาตร ต้องถวายทาน ต้องสร้างโบสถ์สร้างวิหาร แต่พระพุทธเจ้าตรัสไว้อย่างลึกซึ้งว่า การทำบุญที่ยิ่งใหญ่จริงๆไม่ได้อยู่ที่การไปวัดกี่ครั้ง ไม่ได้อยู่ที่สิ่งปลูกสร้าง แต่กลับอยู่ที่การเริ่มต้นชีวิตของเราในทุกๆเช้า ทุกครั้งที่เราลืมตาตื่น นั่นคือการได้ชีวิตใหม่ พระพุทธองค์ทรงสอนว่า หากเราเริ่มเช้าวันใหม่ด้วยสิ่งที่ถูกต้อง สิ่งที่เปี่ยมด้วยสติและเมตตา บุญนั้นยิ่งใหญ่กว่าการไปวัดนับพันนับหมื่นครั้งเสียอีก วันนี้เราจะมาฟังกันค่ะว่า พระพุทธองค์และครูอาจารย์ทั้งหลาย ได้ชี้ทางไว้เช่นไร บทที่1 ตื่นเช้าคือการได้ชีวิตใหม่ เวลาเราตื่นขึ้นมาในตอนเช้า ลมหายใจแรกที่รับรู้ได้ คือของขวัญล้ำค่า เป็นการบอกกับเราว่า เรายังมีเวลาอยู่ ยังมีโอกาสทำความดีอยู่ พระพุทธเจ้าตรัสสอนว่า ชีวิตนี้สั้นนัก ไม่มีใครรู้ว่าความตายจะมาถึงเมื่อไหร่ การตื่นขึ้นมาแต่ละวัน จึงเปรียบเสมือนการเกิดใหม่อีกครั้งหนึ่ง เป็นเหมือนการได้โอกาสฟื้นคืนชีวิต หลวงปู่เทศเทศรังสีท่านเคยกล่าวไว้ว่า ตื่นมาให้รู้สึกขอบคุณลมหายใจ เพราะเพียงแค่เรายังได้หายใจต่อ ก็เป็นบุญอันประเสริฐแล้ว นี่แหละค่ะ คือเหตุผลว่าทำไมการตื่นเช้ามาด้วยสติ และความกตัญญูต่อชีวิต จึงเป็นบุญใหญ่ที่ไม่อาจวัดได้ด้วยจำนวนครั้งของการไปวัด แต่ยิ่งใหญ่ด้วยความจริงใจที่เรามอบให้แก่ตัวเองและโลก ในเช้าวันนั้น บทที่2 ตั้งจิตกราบพระและระลึกถึงคุณบิดามารดา พระพุทธเจ้าตรัสไว้ในคาถาธรรมบทว่า ผู้บูชาบิดามารดา ชื่อว่าบูชาพระพุทธเจ้า คำสอนนี้ลึกซึ้งมาก เพราะท่านชี้ให้เราเห็นว่า พ่อแม่คือพระอรหันต์ของลูก ผู้มีพระคุณอันสูงสุด การระลึกถึงท่านในยามเช้า แม้เพียงก้มกราบในใจ ก็เปรียบเหมือนการกราบพระพุทธองค์เอง หลวงปู่มั่นภูริทัตโตท่านเคยกล่าวไว้ว่า การบูชาพ่อแม่ในบ้าน มีอานิสงส์ใหญ่ยิ่งกว่าการไปกราบพระเจดีย์อื่นใด เพราะบุญแท้จริงอยู่ตรงที่เรารู้จักตอบแทนคุณและกตัญญู ในแต่ละเช้า ก่อนไปทำงานหรือทำกิจอันใด เราก้มกราบพระพุทธรูปที่หิ้งพระ แล้วต่อด้วยการกราบพ่อแม่ หรือถ้าไม่มีโอกาสได้กราบต่อหน้า ก็เพียงระลึกถึงท่านในใจ ตั้งจิตอธิษฐาน ขอให้ท่านมีความสุขกายสุขใจ นี่คือสิ่งที่พระพุทธเจ้าทรงชี้ทางไว้ว่า บุญอันแท้จริงนั้น ไม่ได้อยู่ที่การไปวัดมากแค่ไหน แต่อยู่ที่เรารู้จักทำใจให้มีศรัทธาและกตัญญูในทุกๆเช้า บทที่ 3 การตั้งใจรักษาศีลในเช้าวันใหม่ เมื่อเราได้ระลึกถึงลมหายใจ การกราบพระ และกราบคุณพ่อคุณแม่แล้ว สิ่งสำคัญที่ทำให้ชีวิตมีรากฐานมั่นคงคือการตั้งใจรักษาศีล พระพุทธเจ้าตรัสไว้อย่างชัดเจนว่า ศีลเป็นรากฐานของบุญทั้งปวง หากขาดศีล บุญกุศลอื่นๆก็ไม่มั่นคง เปรียบเหมือนบ้านที่สร้างโดยไม่มีเสา ถึงแม้จะใหญ่โตเพียงใด ก็พร้อมจะพังทลายได้ทุกเมื่อ หลวงพ่อพุทธานิโยเคยกล่าวว่า การรักษาศีลเพียงหนึ่งวัน มีค่ามากกว่าการสร้างโบสถ์วิหารใหญ่ เพราะศีลนั้นคอยค้ำจุนใจไม่ให้ตกต่ำ ใจที่มีศีลย่อมสงบ และเป็นที่ตั้งแห่งสมาธิและปัญญา การตั้งใจรักษาศีลในทุกเช้า ไม่ได้หมายความว่า ต้องไปบวชหรือรับศีลจากพระทุกครั้ง แต่คือการตั้งใจในใจของเราว่า วันนี้เราจะไม่เบียดเบียนผู้อื่น ไม่พูดคำหยาบ ไม่โกหก ไม่ลักขโมย ไม่ทำสิ่งที่จะทำให้ตัวเองและผู้อื่นเดือดร้อน แม้เพียงตั้งใจแบบนี้ ใจเราก็โล่งเบา เหมือนมีเกราะคุ้มครองให้ตัวเองทั้งวัน บทที่ 4 การแผ่เมตตาต่อตัวเองและผู้อื่น พระพุทธเจ้าตรัสไว้ว่า เมตตาจิตที่ตั้งมั่น แม้เพียงชั่วขณะหนึ่ง มีอานิสงส์ยิ่งกว่าการถวายทานทั้งโลก นี่คือพลังแห่งความรักความปรารถนาดีที่แท้จริง เพราะเมตตาไม่เพียงแต่ทำให้ใจเราสงบเย็น แต่ยังส่งผลต่อผู้คนรอบข้างให้คลายทุกข์คลายโกรธได้ด้วย หลวงปู่ดูลย์อตุโลท่านสอนว่า ถ้าใจมีเมตตา โลกทั้งโลกก็เป็นมิตร คำพูดนี้ลึกซึ้งมาก เพราะเมื่อเราแผ่เมตตา ใจเราจะไม่คิดร้าย ไม่อิจฉา ไม่พยาบาท แต่จะมองผู้อื่นด้วยสายตาอ่อนโยน เห็นเขาเป็นเพื่อนร่วมทางชีวิต ตื่นเช้ามา ให้นั่งสงบเพียงช่วงสั้นๆ แล้วภาวนาเบาๆในใจว่า ขอให้ตัวเราเป็นสุข ขอให้พ่อแม่เป็นสุข ขอให้ครอบครัว เพื่อนร่วมงาน เพื่อนบ้านและสรรพสัตว์ทั้งหลาย สุขกายสุขใจ ปราศจากภัยอันตรายทั้งปวง แม้เพียงแค่1 นาที ใจเราจะเบาสบาย เหมือนยกภูเขาออกจากอก ความกังวลและความหงุดหงิดที่อาจเกิดขึ้นในแต่ละวัน ก็จะเบาบางลง ดังนั้น หากเราเริ่มต้นเช้าวันใหม่ด้วยการแผ่เมตตา แม้เพียงสั้นๆ นั่นคือการทำบุญใหญ่ ที่พระพุทธองค์ทรงสรรเสริญว่า ยิ่งใหญ่กว่าการไปวัดแสนครั้ง เพราะบุญนั้นส่งถึงทุกชีวิต ไม่มีขอบเขตจำกัด บทที่ 5 การตั้งสติและปัญญาในการดำเนินชีวิต สุดท้ายแล้ว เมื่อเราตื่นเช้ามา ได้เริ่มด้วยการรู้คุณค่าของลมหายใจ กราบพระ กราบพระคุณพ่อแม่ ตั้งใจรักษาศีล และแผ่เมตตา สิ่งที่จะทำให้บุญเหล่านี้ยิ่งมั่นคงและสมบูรณ์คือ การตั้งสติและปัญญา พระพุทธเจ้าตรัสไว้ว่า สติเป็นธรรมนำหน้าทั้งปวง หมายความว่า ไม่ว่าเราจะทำสิ่งใด หากไม่มีสติ ก็มักเผลอผิดพลาดไปได้ แต่หากมีสติอยู่เสมอ ทุกการกระทำก็จะเป็นไปเพื่อความดีงาม หลวงปู่ชาสุภัทโทท่านเคยเปรียบไว้ว่า ผู้มีสติเหมือนทหารที่ยืนยามอยู่หน้าประตูเมือง ไม่ว่าข้าศึกจะมาเมื่อใด ก็รู้ทันและป้องกันได้ การตั้งสติในตอนเช้า จึงเปรียบเสมือนการจัดเวรยามให้กับใจเราเอง ขั้นตอนนี้ทำได้ง่ายๆ คือหลังตื่นนอน ลองนั่งนิ่งๆสักครู่ สังเกตลมหายใจเข้าออกอย่างช้าๆ เพียงไม่กี่นาที ใจเราจะสงบ ไม่ฟุ้งซ่าน และเมื่อออกไปทำงาน ดูแลครอบครัว หรือเผชิญปัญหาต่างๆ ก็จะไม่วุ่นวายเหมือนเดิม หลวงพ่อพุทธทาสภิกขุท่านเคยกล่าวว่า สติคือชีวิตที่แท้จริงของเรา เพราะเมื่อขาดสติ เราก็เหมือนคนตายที่ยังเดินอยู่ แต่เมื่อมีสติ เราก็เป็นผู้มีชีวิตที่ตื่นรู้อย่างสมบูรณ์ ดังนั้น หากเช้าวันใหม่เราเริ่มต้นด้วยการตั้งสติปัญญา ใจเราจะมั่นคง เหมือนมีเข็มทิศคอยนำทาง ไม่ว่าจะพบเจอเรื่องร้ายหรือดี ก็สามารถรับมือได้ด้วยใจสงบ นี่แหละค่ะคือบุญใหญ่สุด ไม่ต้องไปหาที่วัด แต่เริ่มได้ที่ใจของเราเองทุกเช้า บุญที่แท้จริง ไม่ใช่สิ่งที่ต้องแสวงหาที่ไหน แต่เป็นสิ่งที่เราสร้างได้ด้วยใจของเราเองทุกเช้า แล้วเช้าวันนี้ คุณเริ่มต้นวันของตัวเองอย่างไรบ้างคะ ถ้ามีเรื่องราวหรือประสบการณ์ดีๆ อยากชวนให้มาเล่าแบ่งปันกันนะคะ เพื่อเป็นแรงบันดาลใจ และเป็นกำลังใจให้ผู้ฟังท่านอื่นได้ลองนำไปปฏิบัติด้วย ขออนุโมทนาค่ะ